ม คุณแพรกับคุณโจ้เขาเป็นคนเสียงดีอยู่แล้วค่ะ ขอบคุณนะคะแล้วก็แล้วก็ไอตอนที่ลุงฟ้าเอาไปร้องค่ะแบบฉายแฟลชอย่างเงี้ยโอ้โหน่ารักมากนะคะ
เบอร์สามมั้ง
แม่เคยไปดูลิเกคณะอื่นๆหรือไปดูที่อื่นๆอ่ะเห็นเขาเป็นอย่างเงี้ยเคยนึกเสมอว่าสักวันลูกเราจะเป็นอย่างนี้ไหมแต่ก็ไม่เคยคิดนะคะว่าจะมีวันนี้ ขอบคุณมากนะคะขอบคุณที่รักและเมตตานะคะ <laughs> ทะเลดาวสวยมากก็เป็นเพราะพลังรักจากทุกคนนั่นแหละค่ะก็เลยออกมาเป็นภาพที่ประทับใจนะคะสนุกมากๆ
เบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่ง
<laughs> ค่ะบางเวลาเวลาเนี่ยพูดได้นะแต่เวลาขึ้นเวทีมัน มันพูดไม่ค่อยได้อะมันพูดแล้วมันจะร้องไห้เดี๋ยวก็ นะคนคนเขาเข้าใจก็ดีแต่ถ้าเขาไม่เข้าใจ สวัสดีกิฟจ้าโอ้ยไม่เจอกันนานนะลูก อืม
นั่นไงหนูว่าแล้วว่าเบอร์สองก็เป็นหมูเด้งแล้ว
ใช่ค่ะ <laughs>
เพราะหมูเด้งมันเหี่ยว
ดันน้องกติกด้วยนะคะโอ้น้องกติกน่ารักมากค่ะนิสัยดีเอาจริงนะลิเกแม่เนี่ยเขาจะเป็นเด็กที่นิสัยดีกับทุกคน พอมืดนี่ตั้งใจทำงานจะไม่ค่อยแบบ จะไม่ค่อยมีเรื่องหยุ่มหยิมอะไรกันนี้ไม่มีนะคะ เราจะทำงานกันแล้วเราจะไม่ให้แบ่งพรรคแบ่งพวกต้องพวกนั้นต้องพวกนี้ต้องนินทากันทำงานไม่มี
ฟังตัวไม่ออก
รับรองว่าที่ โรงลิเกแม่เนี่ยไม่มีไม่มีแน่นอนค่ะ อืมเราพูดแล้วมันน้ำตาจะไหลอ่ะมันจะร้องไห้นะคะ อ่าเด็กๆน่ารักจริงๆค่ะเราดีใจนะที่เขาได้รางวัลรางวัลเนี่ยบางคนก็มองว่าอ้าวแม่ทำไมไม่ร้องเพลงเมื่อไหร่จะได้ได้รางวัลกับเขาแต่เราไม่ไม่เป็นไรแล้วค่ะเรารู้สึกว่าเออ เราไม่ได้ตรงเนี้ย แต่เราก็มีความภูมิใจนะที่เราอยู่เบื้องหลังไม่ได้ไม่ต้องออกไป ร้องเพลงกับเด็กๆไอ้ส่วนที่ใครจะให้เราเงี้ยให้เฉลี่ยให้เด็กๆดีกว่าโอ้ยขอบคุณมากจ้ะกิฟนี่ตัวอะไรเนี่ยขอบคุณลูกขอบคุณลูก เออ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ลุงฟ้ากฤษดาน้องนุ่นน้องออยแล้วก็ทีมงานโอ้ยตัวอะไรเนี่ย โอ้ไม่เคยได้เลยไม่เคยเห็นเลย แล้วเมื่อคืนนะคะ <coughs> เอ่อขอบคุณ แฟนๆลิเกอ่ะมาจากกำแพงเพชร มีคนมาจากขอนแก่นแล้วก็มาจากเมืองนอกนะคะมาดูเขาก็บอกว่ากลับมาจากเมืองนอกครั้งนี้ตั้งใจมาดูลิเกรุ่งฟ้าอย่างเดียวเลย อยู่อยู่อีกกี่เดือนก็จะดูทุกวันจนกว่าจะจบแล้วก็เดินทางกลับโอ้ยกิฟอะไรเนี่ยโอ้แม่ไม่เคยได้เลยโหน่ารักน่ารัก อืม โอ้มาจากภาคใต้ด้วยค่ะใช่ค่ะขอบคุณมากนะคะขอบคุณความรัก ที่ท่านมีให้แม่ไม่รู้จะพูดอะไรนอกจากขอบคุณนะถ้ากราบได้จะกราบทุกคนเลยนะกราบขอบพระคุณตรงนี้เลยนะคะ อืมขอบคุณค่ะขอบคุณทุกแรงรักแรง แรงเมตตานะคะ อะไรนะพระเอกลุงฟ้ามีแฟนใหม่ค่ะ โอ้ยังหรอกค่ะ ต้องหากินกันไปอีกนาน ผู้ชมจะจับคู่ให้ไหม <laughs> ขอบคุณกิฟลูก ลูกเติ้ลเป็นลูกที่น่ารักใช่ใช่ใช่เติ้ลนี่เขาน่ารักนะคะ พี่มาจากจีน โอ้ยขอบคุณมากค่ะ ดูแล้ว <laughs> โอ้ยเมื่อคืนมันเป็นอะไรที่สนุก อ่ะอีกแล้ว มันบอกว่าเตือนอีกแล้วค่ะ